นี่น้ำท่วม วันนี้วันที่ไหนนี่
17ไม่
วันที่ 7 พฤศจิกายน 2552 น้ำท่วม ทางเข้าบ้านบ้านนอก น้ำไหลเชี่ยวเลย พอดีนี่พระรถที่มาจากบ้านออกน้ำไม่ท่วมที่ นี่ นี่เลยมาสองคนนี่ น้ำเป็น ระวังมั่งเล่นเนี่ย
ไอ้ นี่ก็เชียวนี่ตรงนี้ก็เชียวนี่
เราเอามาอยู่เลย ตอนนี้เราทำตามบังคับไม่ได้ น้ำที่ว่าเขา
ฮัลโหล มันคือเฉียวนักโอ้ เนื้อฟังก้าวขาไม่ได้เลย
ต่อไปต่อไป
โอ้เฉียวนักตรงนี้ อันโลกก้าวขาไม่ออก
เฮ้ยปัดคู่ปัดคู่ตะเลิกตะเลิก ไม่ออกเลย ถ้านี้รถเครื่องไปไม่ได้เลย เดิน รถที่ไปได้เลย